หมอบหมอบเลย เอาใจไว้มาดิเอาใจมือ มือข้างหลัง
ไปหน่อย
ปลาอยู่ไหนของอยู่ไหน ของอยู่ไหนเฮ้ย ไหนเป๋าลงมาดิลุกลงมากี่เมตร จับลงมา ของไหนเป๋าใช่ไหมเอาจับมาดิ
นั่งลงขัดสมาธินั่งลง
อยู่ไหนเป๋าไหน
ขันที่หายเลย
ตรงไหน
เป๋า
ตรงไหน
หลัง
หลังนี่ไหม
เอ๋มาถ่ายเอ๋มาถ่ายเอ๋มาถ่าย
มาถ่ายมาถ่าย ไหนกี่เม็ด
กี่เม็ด
10 เมตรครับ
10 เมตร
นี่ใช่ไหม
ครับ
เออ
ไม่ใช่ครับอันนี้
นี่ใช่หมาไหม
อันนี้อะไร
ใช่ครับ
เออนี่ใช่ใช่ไหมเออ
อะไร
ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
ใช่ไหม
โอเค
ถ่ายไปนะพี่ถ่ายไปนะ
ถ่ายไปถ่ายไป เอ๊ะนี่10 เมตรนี่ใช่ไหมที่มึงส่งใช่ไหม
ครับ
เออนี่แหละ เออ
โอเค
โอเคอ่ะเอาคุณตัวไปมีอยู่มากี่ปี
4ครับ
4 ปี ทำไงใช่ไหม
บ้านอยู่ไหนเนี่ย
บ้านอยู่ในหมู่ สปาร์ค
เอากระบะหลังไป
มอไซค์มอไซค์มอไซค์
กูไปขึ้นหลังไปเอาขึ้นหลังรถไปขับรถไปด้วยรถบ้านอยู่ไหน ดีนะ รถยังที่ไหน
ล็อกแล้วครับ
ทางไหนทางโน้นใช่ไหม อยู่ นี่
ทำมาแบบนั้น จับก็จับไปเลยไม่ต้องทำ
ได้แล้วครับ จับได้แล้วจับได้แล้วครับ
ไม่ต้องยุ่งนะครับครับแล้วเข้ามา
มึงไม่ได้ทำผิดมึงจะวิ่งทำไมฮะ มึงต้องทำผิดมึงถึงได้วิ่งขนาดนี้
ผู้ใหญ่ลงไง
ผู้ใหญ่พี่
ขาเบนซ์ป่ะ
ไม่พอ
ไม่
โทรไปเลยเดี๋ยวจะได้
มีแต่วิดี
ผมไปเอา ส่วนวิ่งส่วนตกดาว
ฮะ
วิ่งส่วนก็ขึ้นกับเลยตกดาว
ดอกกระดาวนี่
ฝั่งทุก ส่องไฟให้ผมหน่อย อุปกรณ์การเสพ
ไอโอนี่ใครวะไอโอโทรหามึงเนี่ยใคร
เพื่อนสั่งของใช่ไหม
โอ โดน
ไม่ได้สั่งโทรมาทำไม
ขาเดียวกัน
เดียวกันใช่ไหม มีแค่นี้นะ ลุก
ในกระเป๋าเปิดมีไหมเป็นคนดูให้ดิมีเลย
คนแล้วคนแล้วเมื่อกี้คนแล้ว
ได้
ได้
เอาให้กิน
อ้าว
เตะบอลกี่เม็ดวะเฮ้ย
ดูอะไรเม็ด
มากี่เม็ดฮะ มึงมากี่เม็ด อ่ะบอกให้ฟังนะปปสนะรู้ไว้นะ ครับปปสนะหมายเลข532927นะปปสนะ ขยายผลมานะขยายผลล่อซื้อมานะครับนะ ให้รู้ไว้ด้วย นะปปสนะครับ
ผมจะกลับไปทำงาน
ปปสนะครับขยายผลล่อซื้อมานะครับ
อันนี้เป็นใครครับ
นะฮะ
เป็นพ่อ
พ่อใช่ไหมครับ
เป็นพ่อใช่ไหม โอเคนะถูกจับนะครับลูกชายนะ
ค้านะครับ
ขายาเสพติดนะ
ลูกไปแล้วไม่ใช่ค้ายานะครับ